สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ เจมส์ลาลีก้านะครับ เจอกันเหมือนเช่นเคยในช่วงลาลีก้าอัปเดต อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ บาร์เซโลนาตกบัลลังก์จ่าฝูงเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ไปแพ้ให้กับจิโรนา2-1 ที่เอสตาดิมอนติลิบิเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยบาร์ซ่าเนี่ยได้ประตูขึ้นนำก่อนจากลูกโหม่งของเปากูบาซี่นาที 59 แต่ว่า 2 นาทีต่อมาครับจิโรนาตีเสมอได้สำเร็จจากลูกยิงเผาขนของตุมันเลมมา แล้วก็มาได้ประตูชัยนาทีที่ 86 จาก ลูกยิงของฟานเบลตรานตัวสำรอง ซึ่งเพิ่งจะย้ายมาในช่วงตลาดหน้าหนาวนะครับจากเซลตาวิโก้ทำให้บาร์เซโลนาหยุดไว้ที่ 58 แต้ม ขณะที่มาดริดเก็บไป 60 แต้มนะครับก็ทิ้งห่าง 2 คะแนน ทีนี้มาว่ากันถึงรายละเอียด ถ้าว่ากันถึงรูปเกมเนี่ยนะครับการสร้างโอกาสความจะแจ้งจิโรนาดีกว่าบาร์เซโลนานะครับทางด้านฮันซี่ฟลิกแม้ว่าจะพยายามปรับเปลี่ยนเกม ถึงแม้ว่าจะได้ทางด้านราฟินญามา แต่เกมก็ยังไม่ดีขึ้น จุดสำคัญวิเคราะห์กันว่าการขาดหายไปของเปดรีส่งผลกระทบต่อบาร์เซโลนาอย่างชัดเจนจริงๆนะครับรูปเกมโอกาสความจะแจ้งจิโรนาดีกว่า สมควรเป็นผู้ชนะนะครับอย่างไรก็ตามถ้าว่ากันถึงจังหวะปัญหาในเกม ซึ่งมันไม่ควรจะเกิด มันก็มีให้วิพากษ์วิจารณ์ จังหวะที่บาร์เซโลนาได้จุดโทษ ลามินยามาลรับหน้าที่สังหารนะครับยิงไปชนเสา แต่ถ้าดูภาพช้าคุณจะเห็นได้ว่ามีผู้เล่นของทางด้านจิโรนา วิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษพร้อมๆกับเฟรงกี้เดยองนั่นก็คือบรายานจิน โอเคครับต่างฝ่ายต่างเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อนที่ลามินยามาลจะยิงแต่ตามกฎนะครับ ถ้าผู้เล่นฝ่ายรับเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อน จังหวะฝ่ายรุกจะยิงเนี่ยยังไงก็จะต้องยิงใหม่ ถึงแม้ว่าจะมีผู้เล่นฝ่ายรุกเข้าไปในกรอบเขตโทษด้วย ในกรณีกลับกันถ้าหากว่าจังหวะยิงจุดโทษ มีผู้เล่นแค่ฝ่ายรุกฝ่ายเดียวเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วยิงไม่เข้าก็จะ ให้เลยตามเลยไปนะครับไม่ต้องยิงใหม่นั่นหมายความว่าในกรณีที่เป็นเดยองเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อนโดยที่ไม่มีผู้เล่นของจิโรน่าเข้าไปเลยเนี่ยแล้วลามินยามาลยิงไม่เข้าก็ให้ถือว่าผลเป็นไปตามนั้นแต่ในกรณีนี้เมื่อบรายานจินเข้าไป นะครับในกรอบเขตโทษก่อนที่ลามินยามาลจะยิงยังไงก็จะต้องยิงใหม่แต่ผู้ตัดสินไม่ให้ยิงใหม่อันนี้ถือว่าเป็นความผิดพลาดนะครับแล้วกรณีต่อมาก็คือจังหวะประตูชัยของฟานเบลตราน จังหวะลากตะลุยเข้ามาของกราดิโอเอเชเบรีนะครับ ตัวสำรองของจิโรนาปะทะกับทางชูสกุงเด้ตรงบริเวณหัวกะโหลกเห็นชัดเลยนะครับว่าเอเชเบรีเหยียบเข้าไปที่ เท้าข้อเท้านะครับของชูสกุงเด้แต่ผู้ตัดสินนะครับไม่ว่าอะไร ปล่อยให้เป็นจังหวะไหลไปแล้วก็สุดท้ายไปจบที่ฟานบริโอตาน และ VAR เองก็เช็คผ่านด้วยนะครับซึ่งดูแล้วค่อนข้างที่จะค้านสายตาว่า ลูกนี้ไม่ฟาวได้ยังไงก็คือจังหวะที่ทางเอเชเวรี่เนี่ยเหยียบเข้าไปที่กุงเด้เนี่ย มันชัดเจนมากนะครับซึ่งทำให้เขาได้เปรียบแล้วก็ได้เล่นบอลในจังหวะต่อมานี่คือ ประเด็นนะครับที่กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อีกครั้งหนึ่งกับการตัดสินมาตรฐานการตัดสินของผู้ตัดสิน งานนี้เอาจริงถ้าว่ากันแบบยุติธรรมก็คือบาร์ซ่าเล่นสู้ไม่ได้จิโรน่าดีกว่าก็สมควรเป็นผู้ชนะแต่มันก็มีรอยด่างตรงนี้นะครับกับจังหวะปัญหา2จังหวะ แล้วก็แสดงความยินดีกับเรอัลมาดริดด้วยนะครับ ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงแล้วอาจจะฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงนะครับงอกงอกแงกแงกไปบ้างแต่ณเวลานี้การรันชนะในลาลิก้า8นัดรวด5นัดในยุคของอัลวาโร อาร์เบโลอามีผลจริงๆครับดีไม่ดีมาดริดชนะชนะชนะและนั่นคือ จุดเปลี่ยนสำคัญของฤดูกาลนี้เลยนะครับมาดริดนำเป็นจ่าฝูงทิ้งบาร์ซ่า2คะแนนแล้วครับ